สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะอีซูซุอีกแล้วนะครับ จากฟาร์ม MU-X นะครับ วันนี้น้าแป๊ะจะมารีวิวรถ MU-X 2023 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Elegant นะฮะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,379,000 บาท แต่คันนี้เป็นสีขาวมุกนะฮะเพิ่ม 12,000นะฮะ เป็น 1,391,000 บาทนะครับ จะมารีวิวเสริมหล่อ ติดสเกิร์ต Carto รุ่นใหม่นะครับ เขาเรียกว่ารุ่น Emperor Sport นะครับ มีทั้งหมด 21 ชิ้นนะครับ มีราคาพิเศษนะฮะ เหมือนกับ Emperor รุ่นปกตินะครับ แต่อันนี้ติดตั้งยังไงแตกต่างก็คือจะมีไฟสเกิร์ตหน้ามีไฟนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็คาดเอวเปลี่ยนใหม่มีไฟ มีมิติมากขึ้น หล่อขึ้นเท่ขึ้นสวยงามมาก เดี๋ยวพาไปดูชิ้นแรกเลยนะครับ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ พอเปิดไฟหรี่นะฮะ นี่ฮะมีไฟ ไฟเป็นไฟ daytime นะฮะ มันจะติด เปิดไฟหรี่ปุ๊บไฟจะติดนะฮะ ไม่ร้อนนะครับ พอเปิดไฟเลี้ยว มันจะเป็นกระพริบพร้อมนี้เป็นสีเหลืองเลย ปรับมาเป็นสีเหลือง พอเปิดไฟฉุกเฉินปุ๊บจะเปลี่ยนสีเลยครับ เป็นเหลืองทั้งคู่เลยคันนี้ ของ Carto นี่แนบเนียนสีไม่เพี้ยนนะฮะ เป็นชิ้นแรกนะครับสเกิร์ตด้านหน้า ตัดดำเข้าไปนะฮะ อันนี้คันนี้สีขาวมุกนะฮะ มีขอบสีแดงนะฮะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยตรงใต้ไฟเนี่ยดำมันเงาครอบเข้าไปเลยนะครับ แล้วมีเส้นลายสีแดงนะครับ ตัวหนังสือ Emperor จะติดหรือไม่ติดก็ได้นะฮะ แจ้งนะแบได้ ดูความแนบเนียนนะครับ เดี๋ยวโพสไปได้นั้นอีกรอบนะครับ Carto ที่ดีอยู่อย่างสีไม่เพี้ยนนะฮะ แล้วก็แนบเนียนนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ หล่อเลยเดี๋ยวคิ้วนะฮะ ต่อไปคิ้วดำมันเงา ด้านข้างนะครับ ครอบบันไดนะฮะ แล้วก็มี กาบข้างนะครับ MU-X Carto แล้วก็มีไฟทับทิมนะฮะ ต่อไปสเกิร์ตหลังนะฮะ ปรับเปลี่ยนนะฮะ แนบเนียนแล้วก็ เท่มากขึ้นนะครับ มีมิติ อันนี้เป็นท่อเหลี่ยมนะครับ ลองดูนะฮะ ท่อเหลี่ยม ถ้ารุ่นใหม่มี 6 ช่อง center ก็ 6 ช่องนะครับ อันนี้เป็นไฟทับทิมนะฮะ อันนี้ Carto ท่อเหลี่ยมท่อกลมก็มีนะฮะ เดี๋ยวท่อกลมเนี่ยนะแป๊ะจะขึ้นรูปให้ดูที่จออีกทีนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะฮะ ต่อไปนะฮะ คาดเอวมีไฟนะ พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บ รุ่นใหม่เลยนะ ไฟจะติดยาวเลยนะครับ เหมือนรถยุโรปเลยอันนี้หล่อเท่เลยนะครับ ไม่ขาดง่ายนะฮะ ไฟ สีแดงนะครับ Emperor นะฮะ รุ่นเดิมจะเป็นตัวหนังสือเข้าไปข้างในใน MU-X นะฮะ แต่อันนี้ยาวเลย กลางคืนสวยสวยงามมาก เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูนะครับพอเหยียบเบรกนะครับ ไฟก็จะ ขึ้นมาอีกนะฮะ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ คาดเอวนี่พร้อมไหมนี่ครับ อันนี้คาดเอวเสร็จ อันนี้ การลอยท้ายครับ สปอยเลอร์ด้านบนนะฮะ มีมิติมากขึ้น ดำมันเงานะครับ ตัดกับรถสีขาวมุกคันนี้เลยนะครับ หล่อเท่มีมิติมากขึ้นนะครับ เป็นเจ้าแรกที่มีไฟนะตอนนี้นะครับ หล่อเท่สวยงามนะครับ น้าแป๊ะมีราคาพิเศษนะฮะ Carto ทั้งรุ่น Emperor ปกติกับ Emperor Sport นะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่นะฮะ ทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะฮะ Carto มีทุกสีนะครับ ตามรถของ MU-X นะครับ คันนี้ขาวมุก ยังไงฝาก Carto ชุดนี้ไว้ในอ้อมกอดหน่อยนะครับ มีอะไรทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะครับ ฝากเบอร์อีกทีครับ 099-515-9263 นะครับ Line ID PAE 6586 นะครับ ไว้พบกับรีวิวคลิปหน้านะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าแป๊ะนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ